เรื่องอายุมันมีปัญหาบ้างไหมในเรื่องของการพูดคุยที่มันอาจจะ เนาะมันคนละวัยอะ
มีค่ะ
อย่างเช่น
<laughs> ยังไงคะ
ประเด็นคือนี่คือเพื่อนก็มีเพื่อนเยอะค่ะแล้วก็จะชอบเที่ยว
อืม
อือฮึ
แล้วตอนนั้นเราก็เด็กเราก็22อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นช่วงแบบอยากเที่ยวอยากทำนู่นอยากทำนี่แต่ว่าสำหรับเขาว่าเขาเป็นห่วงเราไปหมดอะเรากลายเป็นแบบไข่ในหินของเขาแล้วเขาก็
เด็กมาก อืม
ไม่ให้เหมือนถูกขังอะหนูเหมือน “จำเลยรัก”อะหนูตอนนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูว่า
ต้องอยู่ต้องเล่าข้ามช็อตไง คำถามเนี่ยต้องเล่าว่าพอตอนเริ่มคบกันเนี่ยเขา 22ใช่ไหมครับก็คบกันมาสัก2-3
อืม ค่ะ
ปีไม่มีปัญหา
อือฮึ
2-3 ปีเนี่ยติดแงกอยู่สองคนไม่ได้มีประเด็นไม่มีปัญหา
ค่ะ
ความแตกต่างในอายุไม่ได้มีประเด็นอะไรทั้งสิ้นพอมาอยู่ช่วงหนึ่งครับสัก2-3
อือฮึ
ปีผ่านไปอ่ะก็คงอาจจะ เขาก็เริ่มโตถึงอายุหนึ่งผู้หญิงที่แบบโตถึงอายุหนึ่งมั้ง25 26มาพี่ว่าช่วงที่เหมือนจะต้องปรับตัวครั้งแรก เขาก็เริ่มรู้สึกอยากทำอะไร